สวัสดีค่ะ วันนี้มาแบบหน้าเต็มหน่อยนะคะ ก่อนที่จะมาแบบหน้าสด เพราะวันนี้เราจะมาแต่งหน้าโดยใช้เมคอัพถูกและดีกันค่ะ และนี่ก็คือผิวหน้าหลังจากที่ลงสกินแคร์แล้วนะคะ step สุดท้ายก็คือครีมกันแดด ต่อไปเราจะมาเมคอัพกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะใช้แป้ง Chaonang นะคะ เป็นแป้งฝุ่น อันนี้ใช้ดีมากๆ เหมาะกับทุกสภาพผิวเลยนะ เขาจะมีพัฟมาให้นะคะ แต่เราไม่ค่อยถนัดใช้พัฟเท่าไหร่ เราก็จะ เทใส่มือของเรา แล้วค่อยตบๆไปที่หน้านะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมา ลงแป้งผสมรองพื้นนะ เราจะไม่ค่อยใช้รองพื้นเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า ใช้ทีไรก็จะเกิดการอุดตันได้ค่ะ เรามั่นใจว่าเราล้างหน้าสะอาดหมดจดจริงๆแล้วนะ แป้งพับที่เราจะใช้ในวันนี้ก็คือของ Cute press นะคะ ตลับสีฟ้าเป็น Cute press Every Snow อันนี้ก็ดีมากๆเลย กันน้ำกันเหงื่อสุดๆ สีที่เราใช้นะคะจะเป็นเบอร์ N2 ซึ่งมันก็จะค่อนข้างคล้ำกว่าสีผิวจริงของเรานิดนึงแหละ แต่ว่า มันทำให้เวลา เหงื่อออกหรือเป็นคราบนิดๆเนี่ย มันก็จะเห็นไม่ค่อยชัดเจนนะคะ ก็จะเนียนๆไป ส่วนเรื่องของการปกปิดก็ให้เต็มไปเลยนะ เพราะว่าปกปิดได้ดีมากๆ ค่อยแทบๆไปนะคะ อยากให้ทุกคนได้เห็นรอย ฝ้ากระว่าเขาจะปกปิด ได้ดีแค่ไหน นะ ปิดไปแล้ว สำหรับเรื่องของใต้ตาเนี่ย เขาช่วยปกปิดได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะคะ โอเค เรียบร้อย หน้าของเราก็จะดู matte matte glow glow นิดนึงเนาะ สำหรับตัวนี้ควบคุมความมันได้ไหมนะ เราคิดว่ามันก็ควบคุมได้กลางๆนะคะ เสร็จปุ๊บแล้วนะ เราก็จะมาเขียนคิ้วกันโดยจะใช้ ดินสอเขียนคิ้วนี่ก็เราใช้ไม่แพงนะคะ อันนี้เป็นของ Ashley นะ แท่งละ 35 บาทเอง ซึ่งมันใช้ดีมากๆ แล้วก็มีแปรงแบบนี้ด้วยให้เราหวีขนคิ้วให้มันเรียงเส้นกันพอดีพอดีนะคะ มันก็จะช่วยให้เราวาดได้ง่ายมากขึ้น นี้จำไม่ได้แล้วว่าใช้เบอร์อะไร เพราะว่า มันลอกแล้วไปหมดแล้ว เดี๋ยวจะขอเขียนตรงนี้นะคะ เริ่มจากการวาดที่โครงคิ้วเลยค่ะ เทคนิคของเราอาจจะไม่เหมือนของคนอื่นเนาะ เพราะคนอื่นเขาอาจจะเริ่มจากหางคิ้วก่อน แต่เราจะเริ่มจากโครงคิ้วก่อน พอวาดโครงเสร็จนะคะ เราก็มาเติม คิ้วของเราให้เต็มเลย เรื่องของความติดทนกันน้ำ อันนี้ก็ทำได้ดีมากเลยนะคะ ติดทนมาก กันน้ำกันเหงื่อ คือเคยเขียนไปวิ่ง 10 กิโล ก็ไม่หลุดนะ เพราะว่า มันทนมากจริงๆ คิดว่าเท่ากันแล้ว อันนี้มันจะเข้มไปนิดนึงนะคะ ต่อไปแล้วก็มา ใช้พู่กันนะ เกลี่ยตรงนี้ให้มัน ฟุ้งๆ มันจะได้ดูไม่ ทื่อเกินไปนะคะ ก็ไล่มาที่ดั้งเลย เรียบร้อย อันนี้จะใช้มาสคาร่าคิ้วก็ได้นะ ซึ่งก็จะใช้ของ Benefit นะคะ มันปัดง่ายมาก มันก็จะดูเป็นธรรมชาติ ให้มันตั้งขึ้นหน่อยนะ ต่อไปก็คือขั้นตอนของตา อันนี้เราก็จะ ดัดขนตาก่อนนะคะ อันนี้เป็นที่ดัดขนตาของมูจินะ ราคาไม่แพง เวลาดัดขนตาให้ ยกขึ้นแล้วก็เป็น3จังหวะ ถ้ามันยังไม่ค่อยงอนเท่าไหร่นะคะ ก็สามารถดัดซ้ำได้ หลายๆคนอาจจะทำขั้นตอนนี้หลังจากที่ลง อายแชโดว์ต่างๆแล้วนะคะ แต่ว่าเราขอแบบหนีบก่อนละกัน โอเค เรียบร้อย พาเลต โทนสี นี้ละกันนะ เป็นสีแบบน้ำตาลน้ำตาลนะคะ แต่ถ้าในวันทำงานของเราเราอาจจะใช้นี่ Maybelline อันนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะออกสีชมพูนิดๆ ก็ติดทนค่อนข้างดีเลย เดี๋ยวนี้เราจะใช้ Sivanna Eyeshadow นะคะ เบอร์ 02 มันจะเป็นสีแบบนี้นะคะ เราจะเริ่มไล่จากสีที่ ซีดที่สุด แล้วก็มาสีที่เข้มที่สุดบริเวณ หางตา เสร็จปุ๊บก็จะใช้สีโคนกลางๆอะค่ะ ทาที่เปลือกตาตรงกลาง มาเริ่มกันเลยนะ นี่เราใช้สีขาวก่อนนะคะ สีขาวลงไป ให้ทั่วเปลือกตาเลยทั้งสองข้าง เราจะถนัดเกลี่ยโดยใช้มือมากกว่านะคะ จะไม่ค่อยถนัด ใช้พู่กันเท่าไหร่ ที่เราบอกเมื่อกี้ สีที่เข้มที่สุดเราก็เลือกดูว่าจะใช้สีอะไร อันนี้ก็จะออกแนว smoky eye หน่อย รุ่นนี้เขาจะเป็นแบบ ครีมนะคะ แต่ว่าติดทนมากๆ มีความติดทนสีสวยแล้วก็เม็ดสีก็เราว่า ค่อนข้างชัดเลยนะ เริ่มมีสีสัน ต่อไปนะคะเราจะใช้สีที่ อ่อนลงมานิดนึงนะ <coughs> เมื่อกี้ใช้สีนี้ไปนะคะ แล้วก็ตอนนี้เราจะใช้สีนี้ เกลี่ยที่หัวตานิดหน่อยนะ มันก็จะดู วิ้งวิ้ง ขึ้นมา แบบนี้ หลังจากนั้น เราก็จะใช้ สีน้ำตาลนิดๆทาบริเวณ กลางเปลือกตาไปเลย ก็ใช้นิ้วเกลี่ย หางตาให้มันดูแบบฟุ้งๆ โอเค คิดว่า ได้แล้วแหละ จัดเต็มมาก ต่อไปค่ะเราจะมา ติดอายไลเนอร์กันนะคะ อายไลเนอร์ที่เราใช้ ตอนนี้ปกติก็จะใช้ของ Maybelline นะ แต่ตอนนี้เราลองใช้ของ SOLA อันนี้ก็ติดทนมากๆเลยนะคะ อันนี้ซื้อที่ Eve and Boy 49 บาทเท่านั้น มันเป็นหัวหมึกแบบนี้นะคะ เขียนง่ายมาก จะเริ่มเขียน เทคนิคการเขียนของเราก็จะเริ่มเขียนจากหัวตาไปหางตาก่อน วาดโครงก่อน อีกเช่นเคย นี่นะคะ วาดโครงก่อน เห็นไหม ต่อไปเราก็จะมาวาดโครงอีกข้างนึงค่ะ แล้วก็เติมสีให้พื้นที่ที่เหลือนะคะ ค่อยๆวาดไปเรื่อยๆนะ พอได้แบบนี้เราก็มาเติมหัวตาให้มันเท่ากัน เสร็จปุ๊บก็ หางตาค่ะ แล้วแต่ทุกคนชอบเลยว่าชอบหางตาแบบไหน วันนี้เราก็จะแต่งให้หางตามันดูเฉี่ยวขึ้นมานิดนึงนะคะ ให้ดูชัดๆ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะมาปัดขนตากัน โดยที่เราจะใช้ Maybelline Hyper Curve รุ่นนี้เลยนะคะ อันนี้ใช้ดีมากๆเลย อันนี้เราซื้อมาผิดนะ ปกติเราจะใช้สีดำ แต่ว่าเนี่ยสีน้ำตาล เพราะฉะนั้น ตาของเราจัดจ้านเข้มแล้ว เราจะใช้ อีกรุ่นหนึ่งที่ดีเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คือ Maybelline Snap Scara นี่ก็ดีมากๆเลย เดี๋ยวเราใช้อันนี้ให้ดูแล้วกันนะคะ เวลาปัดขนตาก็ค่อยๆยกขึ้นนะคะ แล้วก็ทำมือเหมือนแบบ ซิกแซกนิดนึงเนาะ ค่อยๆย้ำเข้าไปนะคะ เรียบร้อยในที่สุดเราก็มีขนตาเป็นของตัวเองแล้ว ต่อไปค่ะเราจะมาเขียนขอบตาให้ตาเราดูคมมากขึ้น ด้วยการใช้เราจะชอบใช้ของ Maybelline นะคะในการเขียนขอบตา เขาจะมีพู่กันเล็กๆมาให้แบบนี้นะ เราก็จะใช้ปลายตรงนี้นะคะเป็นตัววาด ก็จะใช้สีที่เข้มที่สุดเกลี่ยไป มันก็จะทำให้ตาของเราดูโตมากขึ้นนะคะ ส่วนของใบหน้าที่ใช้เวลานานที่สุดเนี่ยก็คือดวงตานี่แหละ ก็ดวงตาก็เหี่ยวด้วยเพราะว่า ชอบขยี้ตา แล้วก็เราก็จะใช้สีนี้นะคะ ที่มันอ่อนลงมานิดนึง เบลนให้มันดูไม่แข็งจนเกินไป เสร็จปุ๊บนะคะ ให้ตาดูเป็นมิติมากขึ้น เราก็จะใช้สีนี้ที่สว่างที่สุดเลย เกลี่ยที่หัวตานะคะ ตาเราก็จะดูมีมิติมากขึ้น ต่อไปเรามาปัดแก้มกันค่ะด้วย KMA สีนี้จะเป็นสีแบบพีชๆหน่อยนะคะ ก็จะใช้แปรงปัดแบบนี้นะ ก็ไม่ได้ทำปักจูอะไรใดๆ ปัดตามที่เราอยากจะปัดไปเลย ก็จะไล่มาบริเวณจมูกให้ดูแบบ เริ่มมีมิติมีอะไรมากขึ้นนะคะ ก็จะดูบ่มแดดนิดๆ โอเค ใกล้เสร็จเรียบร้อยแล้ว สำหรับสาวๆที่อยากให้จมูกดูโด่งมากขึ้น มีมิติมากขึ้นนะคะ เราสามารถ adapt ใช้ eyeshadow ค่ะ สีประมาณนี้ <coughs> สีน้ำตาลประมาณนี้นะคะ แตะเกลี่ยๆ เพิ่ม ความเป็นดั้งของจมูกให้เราได้ เราก็จะมีดั้งขึ้นมาแล้วนะคะ อันนี้คือจมูกจริง อะไรจริงของแท้ ก็จะดูมีจมูกขึ้นมานิดนึง ต่อไปก็มาเติมลิปสติกกันนะคะ สีที่เราใช้วันนี้ก็คือ IN 2 IT Liquid Matte ค่ะ นี่ก็เป็นลิป matte เนื้อ matte ที่ให้ความชุ่มชื้นค่อนข้างดี แต่ว่าด้วยความ matte เนาะ มันก็อาจจะดูแห้งๆระหว่างวัน เพราะฉะนั้นถ้าเราจะใช้ลิป matte เราก็ต้องบำรุงริมฝีปากให้มีความชุ่มชื่นอยู่เสมอนะคะ อันนี้ราคา 49 บาทเท่านั้นนะคะ หาซื้อง่ายมากๆเลยในวัตสันนะคะ เห็นไหมคะว่าไม่ยากเลย เมคอัพราคาเบาๆก็ทำให้เราดูดีขึ้นมาได้นะคะ และถ้าหากใครชอบวิดีโอนี้ก็กดไลค์กดแชร์ และอย่าลืมกด subscribe ติดตามวิดีโอต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ